มาสวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ มาติดตามชมได้โอเคไปเจอกัน ตอนนี้ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่วันนี้เรามาดูครับ นี่ครับ ต้นไหน
ไอ้พวกต้นใหญ่มะ
ต้นสุดท้ายมันดิ
บ่แม่นนะ มันต้นใหญ่ไหม
เอสเอสครับ วันนี้ก็ คุณแม่ครับแม่บัวลองขึ้นบ้านใหม่นะครับถ่ายชมบรรยากาศนะครับวันนี้จนจบคลิปนะครับ
มาเฮ็ดมายงครับ
ครับ
น้องลง เลี้ยวไปหาอายก็คือเก่า
นี่แม่บัวลองครับ
มันบ่ใกล้ภูเขาคือข้องไอเดียวว่ามี
ชมบรรยากาศบ้านนะครับ
ไอไปดีครับเอ้านี่ครับโอ้
เรียกติดกระเบียงยังไง
เอาเดี๋ยวเราแค่ก่อน เดี๋ยวก่อนครับ เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ชายดูเหมือนกันแหละ คนชายดู
เราสั่งว่า
เป่าดีเมื่อถ้ากระที่นอกเดี๋ยวนั้นกันม่วนเด้อ
อันนี้มาทำอะไรครับ
บ้านใหม่ค่ะ
นี่มันล่วง
ขึ้นบ้านใหม่
ไหนเชื่อมแล้วกันไว้นะดีแล้ว
นี่เราไปลงช่องแม่บัวลองนะครับ
ใส่พัดลมใช่
ข้างหน้ามาทางคนนั่งนอนพี่เด้อวันนี้
นี่แม่บัวลองนะครับ แม่บัวลองก็ไม่ทักทายเลย
เอาว่าค่ะคอนค่าบ้างอยู่
ใจค่าที่ตายด้วย
แม่บัวลองมาอะไรครับวันนี้ วันนี้มาอะไรครับ
มีพานได้เหรอ
วันนี้มาอะไรครับ
มาขึ้นเที่ยงนาไหมมาขึ้นเที่ยงนาไหมจ้าเที่ยงนาไหมแล้วแล้วจ้าแต่ประทันแล้วดีจ้า แต่มือเป็นมือดีกับ ผู้เฒ่ามาขึ้นเที่ยงไหมก้อนจ้ามือเนี่ย
นี่นะขึ้นเห็นไหมฮะ
มาเด้อจ้าเด้อขึ้นเที่ยงไหมน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
สั้นวันดี
บรรยากาศครับ
ปั๊บ
เออมานอนกันเลยเว้ยนะหาเห็ดบวกที่ตะไคร้อยู่นะ
ปัดเขาเนี่ยเอาสับพันก็มาปัดเอาเงินกันอยู่นี่
เอาทานแล้วก็ย้อน ย้อนเป็นเลยที่ปลาอยู่น่ะปลาขาวหมอปลาขาวปลาอันข้อน้อยแถวนี้ย้อนบ่ได้ได้ละปลา
นอนนี่มึงมึงเอินไป
ฟังในเอิญนี่เป็นมือจับเส้นเลย
เออ
ตู้ลืมนึงซ่องโถ
เออ
ห้าเป็นหลัก
มือลืมเนาะ
ห้าแปดเป็นเอวอะล่างบน
ฟัน
บอกเท่านี้นะ แล้วเตะตื้อน้ำ ได้ยินก็ฟัง
แม่ได้ยินไหมครับ ชัดๆเลยครับได้แม่บัวลองจัดแล้วครับวันนี้ครับ
ทางนี้ตื้อแล้ว
ตัวไหนครับหกหก บัถึ
เจ็ด
ห้าเจ็ดครับอีกตัวนึงครับ
บ่เด้อมื้อเช้าเห็นแปดอยู่กับบ่กอนะ
แต่ก็เขาว่าเนาะสมัยก็ราคาตายักษ์กับปูไปหน้าไปเก็บปลาขาไม่เข็นเสียปลาอยู่คอย เรียกไปตะเลยเรียกไปเล่นล่ะ ตัวแล้วคว่ำเด้
เมื่อวานนี้ว่า
อ๋อแต่ปรุงคนกินค่ะ
เขาเรียกกัน
อาจารย์ตัวขึ้น
ไม่ได้พาไปสยบป่ะ
นั่นสื่อ ได้ปุ๊บว่า
ร้อยยี่สิบเฟรม
คมชัด
เอ้ยเออะไรวะหกสิบเฟรม
เขาก็เอาวางเลยก็ติโก้ เฮ็ดแล้วเฮ็ดทั่วเบิด นักขัตยักษ์ เขาใส่แก่
ถ้ากดอันนี้มันไม่ว่ามันจิ้นบอลเนี่ย นี่นี่เอสครับเอส
ตัดที่ใจก็ได้ก็มี
เซเบลด้วยครับเซเบลมา ได้รับเกียรติจากเซเบลครับมามาหยับบ้านใหม่ให้นะครับ วันนี้ครับ ก็เซเอสนะครับนี่ครับบริการเซเบล โอ้มาแล้วครับวันนี้
ผู้จัดการบ้านสวน
ผู้จัดการบ้านสวนนะครับอันนี้เชให้เซเบลนะครับ
ให้ไปถ่าย เอ็ม วี เลยต้องติดต่อใครจะไปถ่าย เอ็ม วี นะครับถ่ายฟรีแต่ว่าต้องมีไอเอสอยู่ในฉาก
ต้อง
เป็นพระเอกก็ได้อีเป็นตัว
เป็นแรง
อะไรก็ได้
เป็นแรงสร้างกอง
แต่ต้องมีไอเอสด้วยนโยบายนโยบายต้องมีผู้จัดการในใน เอ็ม วี นะครับใครจะไปถ่าย
พีเอสนะครับนะอย่าลืมนะครับของดีมังกรสารครับวันนี้เลย
มีคนมามันให้มันซื้อไก่เขาทำอ่ะไอ้ก็พาดื่มไอ้ก็ ไอ้อบรมอยู่ เมียเขาเนาะ ครับ เมียเสียบิว
คนไหนเซเบลเนี่ย
โอ้นี่แต่งตัวกูเลย
โอ้โหเซเบล
เสียบิวเขา
บุคลิกเพิ่นให้เด้อ
เอาบุคลิกนี่ไว้เนาะ
บุคลิกให้เด้อ
บุคลิกได้เนาะเท่เนาะ
เอาสุดเลยมาอยู่ในแลนดิ้งวะสุดเลยมาให้พอนะเล่นหมากเขาวิ่งนี่
ชมบรรยากาศครับ
เขาว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไหม
โอ้ก็ไม่ได้เลย
พ่อหนึ่งพ่อหนึ่งมันซุบไล่เนาะมันซุบไล่จนเป็น
นี่นางเอกครับ นางเอกมี ช่วงนี้ไม่มีงานครับ ช่วงนี้พักงานอยู่นะครับ เพราะว่าถ่ายทีไปไหนครับติด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเอาท้ายไปกินดูนี่อีกครับกล้องแบบเก่าเลยไม่ไม่
ไม่ไม่ได้
กล้องเดิน
ไม่ได้ครับ มีพี่สะใภ้สวยๆครับพาไปชมครับบท
ความไล่
อันนั้น
ไปไหนครับ ไม่ไปไหนครับ
เอาของไปแต่ง
ไปครับไปครับไปครับ
ผมอยู่ได้ขึ้นไปเนี่ย
เลย ต้นนั้นไปก่อนหน้าบ้าน
มีพี่สะใภ้สวยๆครับ
บ้านล่างนะคนบ้านน้อยตัวนึงขอไหม
เอ้าคือปักไว้ล่างอยู่ย่าบ้านน่ะมันตาย คนคนเด็ก อ๋อบ่แม่นย่าบ้านวะที่แกให้ปลูกไว้นะ
เปลี่ยนนี่นะเป็นข้อเป็นข้อข้อข้อนี่ ยาบ้าน
ยาบ้านอยู่หลังบ้านนั่นล่ะย่า
กินนี่ กินนี่
ไม่เป็นไรฝนในสุ่มมันครับเสร็จก็ ครับวันนี้ก็ เลิกดีนะครับ มากินข้าวบ้านสวนแล้วก็จะขึ้นบ้านใหม่นะครับ เชเบล
มีลาบหมูฮัลโหล
แค่มันเลี้ยงพอเลย
เอ้าสั่งพวกประกอบไว้ต่อแม่แหวะใครที่ชอบอย่างนั้น
เอาเขาก็ให้ไก่ขั้นนะมันดิประตูบอกอะ ขั้นอันนี้ขั้นอัตโนมัติอะ แม่บัวลองกับพ่อพิชาครับ
ลาบเป็ดลาบเป็ดตัวหมู
เอาเป็ดหรือคือกินบ่ได้หลาย
นี่มีก็
ติดข้าวเยอะๆบ่มาตีละ
อันนี้เอา
พวกนี้ก็ได้
มันบูดแล้วนะ
ทำนี้ตีเหลียก็ได้คนเดียวเอามือสู้กับใจเราเอาอาลูกตีแต่ว่าที่ไข่
นี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เฉพาะบ้านเรา
เข้ามาเข้ามา
ตำมะกอกอยู่
ผมผมผม
ก็กินไปเรื่อยๆกินที่ล่าง
เส้นผมนะ
ปิด action
สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะพามาชม สวนของน้องนิกปอปีชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำบุญนะครับ บ้านใหม่ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปชมต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับ ต้นมะค่าแล้วก็ต้น ประดูนะครับ ตามมาครับ พี่เอสด้วยครับพี่เอสมาร่วมกันนะครับ ตรงนี้เราก็กำลังปรับพื้นที่นะครับว่าจะทำเป็นที่เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่แบบธรรมชาตินะครับ บางส่วนก็จะเอามาไว้ที่นี่นะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ตรงนี้ นะครับเหมาะสำหรับการเลี้ยงไก่นะครับแต่ไม่แน่อาจจะมีที่คัดไก่ซ้อมไก่ที่นี่นะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับเตาเผาถ่าน นะครับไฮเทคนะครับ ตามมาครับ เห็นไหมครับต้นไม้เนี่ยเราปลูกเนี่ยต้นไม้สักเลยนะครับเนี่ย เอามาใช้งานได้แล้วนะครับ ปลูกเนี่ยตอนไปก็ต้องปลูกไว้เยอะๆนะครับ ต้นมะขามครับพี่น้องครับ ต้นมะขามเนี่ยโตมากนะครับเนี่ย กอดบัวหุ่มเลยเนี่ยกอดบัวหุ่มเลยนะครับนี่ มะขามนะครับมะขามใหญ่นะครับ อ่า ดูต้นต้นมะค่ามูลค่าต้นนี้นะครับเป็นแปรรูปเป็นไม้แผ่นเนี่ยน่าจะได้หลายแสนเลยนะครับ
นี่ครับ
อายุน่าจะหลายร้อยปี
ดูดูดูความสูงด้วยครับ
ความสูงครับพี่น้องสูงด้วยนะครับที่สำคัญ
สูงใหญ่ยาว
ท่อนตรงแล้วก็ใหญ่ยาวยาวมากนะครับ ดูนะครับแล้วมีอีกหลายต้นนะครับ เต็มไปเลย ต้นประดูอยู่นู่นก็มีนะครับมีแต่ต้นรุ่นนี้เลยมะขามประดูนะครับ เศรษฐีย่อมๆเลยนะครับ
ดินดินเป็นไงครับเสียเบล
ดินดีมากนะครับเป็นดินตรงนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับดูต้น
เป็นดินธรรมชาติ
ต้นมะค่าก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถนำไปปลูกได้นะครับ
เนี่ยเป็นต้นกล้านะครับ
กล้าที่สวยนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นผักนี้เนาะนะครับเนี่ยเห็นผู้เฒ่าเอาไปกินเลยนะครับไม่รู้ผักอะไร โอเค
ต้นประดูต้นประดูต้นประดู
ใครว่างก็มาชมมาชม
ขอบคุณครับ
ใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้แค่มาปลูกไว้เสนอนี่
ใช่
เครียดเลยมันขึ้นดิ ผมมาจากเชียร์แล้ววะเนี่ย
ตั้งแต่นั้น มาเอาก็ มาเอาไหน ไหนในค่าไปเพาะแล้วก็ไม่ได้มาเลย
เพาะแล้ว
เพาะแล้วครับ
ขึ้นได้บ่
เต็มแล้วอยู่บ้านนะ เดี๋ยวแม่
ปลูกกะทิ
แม่เอาไปปลูก
เดี๋ยวไปปลูกใช่บ่พอ
บอครับ เพราะว่ามันตอนนี้ยังบึงพื้นที่อยู่นะ มัน จะปลูกต้นไม้ แต่ว่าเนี่ย เป็นไรเลื่อนลอยนี่นี่ยักเอาออก
นะบ่แม่นนั่นหรอกนะมันมีล่าอยู่แต่ว่าไอ้ไอ้มักต้นพันธุ์มันเนี่ยต้นพันธุ์ต้นนี้
อืม
มันยาว ปกติต้นมะขามมันก็มีแต่ อ่ะฮะแม่นบ่ ปกติต้นมะขามมันก็มีแต่ต้นเตี้ยๆแล้วก็พุ่มๆนะแต่ต้นเนี้ยมันใหญ่สูงเนี่ย เราก็ต้องหาต้นพันธุ์ดีๆก็เหมือนไก่นะครับ เวลาเราเอาไปปลูกเนี่ยมันน่าจะโอเคเพราะว่า ต้นมันใหญ่มันยาวนะครับมะค่าที่ โอ้สุดยอดนะครับ ต้องเอาไปปลูกนะครับต้นพันธุ์น้องนี่เพาะไปเยอะนะครับเราจะไปขอไปปลูกอยู่นะครับ
ใช่ครับอยู่บ้านเยอะเลย
พอสิบต้นบ่
พอครับพอเดี๋ยวก็เอาเลยฮะ
ใช่เพาะไหมฮะ
ฮะ
ใช่เพาะไหมฮะ
นิกได้พอเองอะ
อันนี้ยันบกติดเนี่ย
ใช้ทุ่งดำพอเองอะ
ลกไปบอลหรือว่าอันให้หรือว่าเอาใน
เอาในครับ
ติ
ในไปเพาะ
หมักไว้สินะ
คุณที่ติดตามและรับชมนะคะ
หมักไว้
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ